ใส่แว่นไม่ตรงค่าสายตาอันตรายแค่ไหนคลิปนี้เรามาดูกันครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนคงเคยใส่แว่นที่ไม่ตรงค่าสายตามาก่อนบ้างใช่ไหมครับ หรือบางคนเนี่ยซื้อคอนแทคเลนส์แต่ว่าไม่เคยวัดสายตาเพิ่มค่าสายตาเอาเอง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูอันตรายจากการใส่แว่นหรือใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่ตรงค่าสายตากันครับ ว่ามันจะอันตรายขนาดไหน 5 อาการเตือนนะครับที่บอกว่าเรากำลังใส่แว่นที่ไม่ตรงค่าสายตาหรือใส่คอนแทคเลนส์ที่ไม่ตรงกับค่าสายตาของเราอยู่ครับ อาการแรกนะครับปวดตาตาล้าง่ายเพราะกล้ามเนื้อตาเกิดจากการเพ่งเพื่อชดเชยส่วนต่างของค่าสายตาที่ใส่มาเกินไปครับ อาการที่ 2 ปวดหัวเวียนหัวเป็นผลข้างเคียงจากการที่ระบบการมองเห็นทำงานหนักเกินไปครับ อาการที่3นะครับสายตายาวตามวัยจะมาเร็วกว่าปกติ ปกติแล้วนะครับสายตายาวจะมากันที่อายุ 40 ปีครับ สาเหตุเกิดจากการเพ่งของเลนส์ตาและกล้ามเนื้อตาที่ทำงานอย่างหนักมาตลอด จึงทำให้มีการเสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติครับ อาการที่4นะครับสายตาสั้นเพิ่มขึ้นถาวรโดยเฉพาะในเด็กๆ ช่วงวัยประมาณ 10 ปีครับ เพราะเป็นวัยที่ร่างกายกำลังเจริญเติบโต หากใส่ค่าสายตาที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงอาจกระตุ้นให้กระบอกตายาวขึ้นได้ครับ อาการที่ 5 มองเห็นภาพเดี๋ยวชัดเดี๋ยวเบลอครับ เช่นช่วงเช้าชัด ช่วงสายเบลอ เป็นเพราะกำลังเพ่งของตาเริ่มอ่อนแรงลงเมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งครับ หรือถ้าเพื่อนๆ คนไหนไม่มั่นใจว่าแว่นหรือคอนแทคเลนส์ที่ใส่อยู่เนี่ยค่าถูกต้องหรือเปล่า สามารถนำแว่นหรือคอนแทคเลนส์ที่ใส่อยู่เนี่ยมาที่ร้าน Clearvision เราได้เลยครับ เดี๋ยวเราเช็คให้ครับผม